สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้กันเนาะ ก็สำหรับแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ ไม่รู้ว่าเล่นเป็นไงนะ แต่ชื่อแมปก็ชื่อประมาณนี้นะคะทุกคน หน้าปกก็จะเป็นรูปน่ารักมุ้งมิ้ง แต่ ไม่อาจรู้นั้นว่า ใน story นั้นเป็นเรื่องยังไงนะคะ เขาบอกว่าเรื่องเล่านี้สร้างจากความจริงนะคะ ถึงเอามาทำเป็น Roblox นะคะ เรื่องนี้ก็ น่าจะเป็น Oh hello welcome to lab lab นะ เขาบอกว่า เรื่องเล่านี้ทำ ขึ้นมาเพราะว่า เขานั้นไปเจอเหตุการณ์หนึ่งนะคะทุกคน เขายังจำไม่ลืมเลยนะคะทุกคนว่า เหตุการณ์นี้คืออะไรบาบาบานะคะ ก็เราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขานะใน เราก็ไม่ได้เจอค่ะ มันเป็นเหตุการณ์จริงถึงเอามาทำเป็น Roblox นะคะ ก็ เรื่องนี้ก็ไม่รู้สินะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ อย่าทำให้เสียเวลาเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมในช่องไฟแลนด์ Channel ค่ะวันนี้จะมาถ่ายคลิปเล่นเกม Roblox <coughs> map story กันอีกแล้วนะคะ ก็ชื่อ map ก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาก็เท่าที่เอาให้ดูแล้วนะคะ เมื่อกี้ ก็ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยเล่นกันเลยดีกว่า รอบแรกนี้ฉันจะต้องเข้าไหนดี หนึ่งคนกับสองคน เอ้ย มีคนตายไปหนึ่งอันนี้ เข้ายังไงอะ มีใครรู้วิธีเข้าบ้าง นี่ไงเข้าได้ละ ทุกคน คนเก่งๆเข้ามาหน่อย นั่นแหละ นั่นแหละ คนเต็ม ก็แมปนี้ก็จะเป็น <gasps> มีคนอุไปด้วย แล้วก็มีคนอยากเข้ามาต่ออีก เมื่อไหร่เวลามันจะหมดเนี่ย ลองดูช็อปหน่อยดีกว่า ดูไปก็ไม่ได้ซื้อหรอกนะคะทุกคน แต่แค่อยากรู้ว่ามันถูกไหม ถ้ามันมี ไม่ถูกเลย ไม่ถูกเลย อยากได้ไฟฉายมากเลย แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ่ะ 19 โอ้โห สงสัยจะต้องไปเติมใช่ไหมเนี่ย ขี้เกียจเติมเล่นเกมนี้ก่อน ไม่ได้อวดรวยนะคะทุกคนคือ แค่19 บาทใครๆก็ซื้อได้ไหม19 บาท แต่ของแม่อื่นเขา8 บาทอะไรกันเงี้ยโคตรถูกอ่ะ อันนี้คือแพงมาก ใครคิดว่าถูกก็เรื่องของเขานะ <laughs> โหลดเกมอีก loading เกม มาแล้วเอาฉากเหรอ คือแบบเขาทำแบบฉากเขาเปิดเสียงนะ ประมาณนี้นะ <coughs> มีใครพิมพ์มาเนี่ย Yes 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 อะไรนะ ว้าว Oh my god นอนได้อย่างสบาย นอนอย่างสบายเลยทุกคน ที่นอนแบบว้าวสนุกมากเลยค่ะทุกคน ที่นอนสวยมากเลยอ่ะ ดูดีมันมีท่านอนให้เราด้วยนะคะทุกคน ดูท่านอนเราจะตกเตียงละ โอเคนะ ก็เนื้อเรื่องนี้ก็เขาก็จะบอก มันเป็นเขา เห็นเขาบอกใต้ล่างแบบว่าเรื่องนี้ทำจากความจริงเกิดความจริงเกิดมาจากเรื่องจริงเลยนะคะทุกคน เขาบอกว่าให้เรา ไปซื้อขนมมา ที่ร้านค่ะขนมตรงนั้น ไปซื้อให้หน่อย ก็ได้ อะไรก็ไม่รู้ค่ะอ่านไม่ออกนะก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะที่อ่านไม่ออก แปลได้แค่บางส่วนนะ อุ้ยเสียงน่ากลัวมาก เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยว เสียงดังไป เดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยว ขี่จักรยานไม่ค่อยเป็น ขี่ยากจังเลยทุกคน โอ้ยทุกคนมาเดินไปยังดีกว่าขี่จักรยานอีกนะแล้วว่า ทำไมที่หมู่บ้านเธอทำไมที่บ้านเธอทำไมถึงมืดจังอะไรประมาณนี้นะ โอ้ยอ่านไม่ทัน ช่างละโอ้ยรถจะชน โอ้ย ตามลูกศรไป เดี๋ยว ตัวอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ย ว้าว มุมวอล์กกลับเลยครับโอ้หันจักรยานอ้าวขี่จักรยานกลับอย่างนั้นเลยเหรอ ทุกคนแบบนี้คือเจ๋งมาก <laughs> คือทำจากเรื่องจริงเอาจริงปะ คือใครเขาจะขี่จักรยานกลับหลังอ่ะเนี่ย เฮ้ยมันมีนะแต่ระวังล้มเลยล่ะ มุมวอล์กเลยครับมุมวอล์กกลับบ้าน <laughs> No เขาไม่มีตา ตาเขาเป็นสีดำ ทุกคนนอนได้แล้วเด็กๆนอนได้แล้วเด็กๆพวกเราเพิ่งเจอผีมานะ เป็นเรื่องที่ดีมากจ้ะ พวกเราไม่ได้ โกหกเขาไม่มีตาด้วย อะไรอ่ะ สงสัยพวกเธอกิน กัง เยอะเกินไป นอนหลับได้แล้ว Go to bed นี่ไงก็นอนอยู่นี่ไง แห่มานอนตรงนี้กันเต็มเลยเมื่อกี้ยังเห็นโล่งมาก แห่วิ่งกันมานอนเต็มเลย ไม่เอา obby ได้ไหม no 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 obby ไม่เอา obby ไม่เอา obby ถ้าเราตกก็ต้องขออภัยจบเกมเลยนะ ใครกรี๊ดเนี่ย โอ้ยโอ้ยน่ากลัวมากเลยทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยว ทุกคนต้องรอดไปให้ได้นะ อุ้ย เธอหนีฉันไปไม่ได้หรอกฮิฮิ พวกเราต้องหนี ไม่ต้องรีบนะ โอ้ย โอ้ยทำไมเพื่อนเร็วจัง โอ้ยเพื่อน อย่าตกกันสิ เพื่อนตกกันได้ไง โอ้ยเกือบตก เกาะไว้ คือเกมนี้นะโอ้ย โอ้โห กัมมี่ นะทุกคน เดี๋ยวเฮ้ยเหลือเราคนเดียวพอดีเลย เกมนี้เขารับแค่ จะบอกให้ว่าเขารับแค่2คนเท่านั้นนะที่จะรอดได้ แล้วก็ต้องมาหาใหม่ เฮ้ยทุกคน กว่าจะมาถึงได้ โอ้ ทุกคนคือตอนนี้รอด2คนนะคะ ก็จะได้เล่นนะ ยากชะมัด เหลือแค่2คนเท่านั้นงั้นเหรอ อ้าจะเต็มอ้าวไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นี่ เดี๋ยวขอดูหน้าเพื่อนหน่อย ดูไม่ได้ ทำไมตาเพื่อนออกเอกแดง ออกเอก <laughs> me too อะไรอ่ะ คือเราปิดตายังไงเรามองไม่เห็นตาตัวเองไง นี่ปกติตาเพื่อนไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ ตาเพื่อนออกแดงแดงดำดำอ๋อ ดูสะกดจิตเหรอ Come home to me อ่ะเอาอ่านไม่ทัน เป็น เฮ้ย ทุกคนอย่าไป มันอันตรายนะ ทำไงดี เฮ้ย ไม่ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วเด็กๆ I can wait ฉันกำลังรอคุณอยู่ อะไรอ่ะ ไม่นะ จะถึงแล้ว อยู่อะไร เอฟเฟกต์เสียงดังมากครับ เฮ้ยเพื่อน ตาเป็นไรอ่ะ ตาโบ ตาโบ รีบขึ้นไป มาเพื่อนเพื่อนเร็วเร็ว เพื่อนเพื่อนเราต้อง ตอนนี้เราฟื้นสติมาได้แล้วไหมนะ ตอนนี้เราหาอะไร คุณเจนี่ไงคุณเจ เจอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูมาแล้วเพื่อนเพื่อน ไป โอเคเพื่อนยังอยู่ รอดไป เพื่อนอย่าเพิ่งออกเกมฉันก็พอใจแล้ว เปิดมาเจอคุณเจเลยครับจังหวะนี้ ก็เราหายตาสีดำแล้ว อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ มาเพื่อนกลับบ้านกัน เรากลับบ้านกัน คราวหลังไปเที่ยวบ้านฉันบ้างนะ I see you again so คราวหลังไปเที่ยวที่บ้านฉันบ้างนะ นายต้องไปขอแม่อะไรสักอย่างเนี่ย 55ฉันกลับ 55หุบปากเนี่ยเหรอไม่ใช่ Thank you for pay โอเคทุกคนเราผ่านแล้วนะ เย่เย่เย่ใครที่อยากมาเล่นก็มา